เช้าของวันที่ 3 สิงหาคม เราก็ทำกับข้าวแล้วก็ไปส่งหลานนะคะ ไปส่งหลานที่อนุบาลอุบล แล้วก็วันนี้ต้นเทียนก็ยังคงอยู่นะคะ โดยรอบนะคะของโรงเรียน จากนั้นเราก็แวะไปนะคะ ถวายอาหารเช้าให้กับพระสงฆ์นะคะ แล้วก็ได้ของขวัญมานะคะ เป็นพระพุทธรูปนะคะ พระเจ้าใหญ่อินแปงนะคะ แล้วก็มาสอนนักเรียนนะคะทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ แล้วเพื่อนๆในกลุ่มสาระก็อวยพรวันเกิดนะคะร้องเพลง Happy Birthday กันก็ขอบคุณ
อธิษฐาน
พระคุณมากๆเลยนะคะ
อธิษฐานแล้ว อยู่ในใจเสมอ
วันนี้ถือเป็นโอกาสอันดี เราก็เลยต้องไปกินลาบนะกินลาบชีวิตจะได้มีลาบนะคะ
กับ ผู้ใดเนี่ยสอบแก้ตัวแล้วก็แล้ว
ก็เลี้ยงข้าวเที่ยงคืนความสุขให้กับเพื่อนๆในกลุ่มสาระนะคะ แล้วก็น้องๆนักศึกษาที่มาช่วยฝึกงานนะฝึกประสบการณ์ประสบการณ์สอน
ค่ะ เพียงกู ถูกปากไหมคะ หรือไปถูกอย่างอื่น
แล้วเราก็คิดถึงน้องๆมูลนิธินะคะ พระพรนะคะ ก็ได้โดนัทนะคะ 4 กล่องนะคะ แล้วเราก็เดินทางไปที่มูลนิธิพระพรนะคะ ซึ่งอยู่แถวตำบลบุ่งไหมนะคะ อยู่แถวโรงเรียนวังกังฮูนะคะ
จ้ะตอนนี้เราก็อยู่ที่มูลนิธิพรพระอุบลราชธานีนะคะ
ก็มาถึงนะคะ
อยู่ที่ บุงไหมนะคะตอนนี้เบอร์ติดต่อก็ตามนี้เลยนะคะ ถ้าใครอยากมาบริจาค นะคะ ถามคุณพ่อที่ดูแลว่ามีน้องๆอยู่
วันนี้มาอะไร
อันนี้ก็วันนี้ก็มาทำบุญวันเกิดนะคะ เอาขนมมิสเตอร์โดนัทมาให้น้องๆนะคะแล้วก็
วันนี้
เอาเงินมาค่ะก็ไม่ได้อันนี้
มันก็ต้องเงียบกันหน่อย
ค่ะ
อืม
ก็เลยได้ขนมมาฝากเด็กๆเนาะตอน
ค่ะค่ะ
ดีมากเลย
เย็นจะได้กินกัน
ค่ะ
วันเกิดที่เห็นว่าวันเกิด
วันเกิดหนูอะค่ะ วันเกิด
ค่ะ
อ๋อ
หนู
เหรอ
จริงๆวันเกิดลูกวันเกิดหลานก็ชวนมาอยู่ แต่ว่างานเขาก็ยุ่งๆกันเด็กช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ หมูปิ้ง
บริจาคเงินให้น้องๆช่วยคุณแม่ได้เอาตัวเองเขา
เราค่อยมาเยี่ยม
รอดค่ะพอแล้วค่ะคุณครู
รอดเนาะ เขาโต เขาเรียกว่าโตรอดปากเหยี่ยวปากกาเนาะคุณแม่เนาะเราก็ดีใจแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ไม่มีใครมาช่วยคุณแม่แล้วบอก
ก็บอก เอ๊ะไม่มีที่เคยมาอยู่น้องแตงเขาก็แฟนเขาไม่สบายเขาก็กลับ
อ่า อ๋อค่ะ
ที่ช่วงนั้นที่คุณครูมา
ค่ะ ค่ะ
มีเด็กปไหนมั่งคะตอนนี้
ตอนนี้มีม
ตอนนี้
สามสองมสองหนึ่งผู้หญิงทั้งสามแล้วก็ผู้ชายปหกแล้วก็ผู้หญิงปสี่สองผู้ชายปสี่หนึ่งผู้ชายปสามสองแล้วก็ ผู้หญิงปสองหนึ่งแล้วก็ น้องอนุบาลสองหนึ่งค่ะ
อืมคุณแม่จำได้หมดเลย
อันนี้หนูเขียนว่าสำหรับอะไรคะหนูบริจาค 2,000
แล้วก็ผู้ชายป
อันนั้น
นี้
สาม
ไม่ต้องบริจาค
สำหรับ
อืม
สองค่ะ
จบเลยเนาะ
ค่ะ
ก็จบเลย
ค่ะ
กับข้าวนี่ใครเป็นคนทำคะ
ก็เขียนชื่อผม
แม่ทำค่ะ
กับข้าวแม่ทำเช้าเย็นให้
แม่เป็นคนทำ
ถ้า
เด็ก
บางทีแม่ไม่สบายก็พ่อกับน้องพี่เขาคนโตช่วยกัน
อืม พ่อก็ช่วย
ค่ะ
แล้วก็เป็นพี่ๆที่โตแล้วรู้เรื่องแล้ว
อืมโตแล้วรับผิดชอบซักผ้า
เขาก็จะช่วยกัน
ค่ะก็ได้เวลาที่จะกลับแล้วนะคะ พูดคุยกันพอหอมปากหอมคอก็ มอบขนมไว้ให้น้องๆหลังเลิกเรียนนะคะ แล้วก็เงินใช้จ่ายอีก 2,000 นะคะ แล้วก็กลับมาที่โรงเรียน หลังจากเลิกโรงเรียนนะคะ ก็ไปแวะรับหลานที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็พาเฮนรี่นะคะ หลานชายนะคะมาถอนฟันนะคะที่คลินิกนะคะ ก็ถอนไป1ซี่ ก็เป็นเสร็จภารกิจแล้วเราก็ กลับบ้านนะคะ แวะซื้อนะคะเมี่ยงปลาอาหารนะคะ ทะเลนะคะ มาเลี้ยงปาร์ตี้กันเล็กๆนะคะกับพี่สาวกับลูกกับหลานที่บ้านนะคะ happy กันแล้วก็ร้องเพลง
Happy birthday Happy birthday
โอ้ยเงินคือเยอะเลยวะ มาทองมา
มาเลย
เงินมาทองมา
จ้า ขอให้รวยรวย
รวยรวยนะคะปล่อยมันลูก
สวยสวยเด็กเด็กตลอดปีเด็กเด็กตลอดปี
ปล่อยมันเดี๋ยวมันจะกลับไปเองตาม
เป็นเด็กทุกกัน
โอ้ยมันก็ยาว
Happy birthday Happy birthday
พี่เปายิ้มหน่อย
เด็กหน่อยยกพี่
เด็กๆหน้าเด็กตลอดปะ
To you
เอายายเล็กอยากได้ด้วยนี่เอาเด็
ง่าย
ก
ใช่ลูก
แม่เรียกได้หลายแล้ววะ
ๆยายเปียก
Thank you เฮงเฮงรวยรวยหมานหมานเงินทองไหลมาเทมา
ตากล้องเอาไปสองใบ
ขอบคุณค่ะปังปัง
โอ้ยอะไรขอบคุณครับ น้องเนทล่ะอยู่ไหน
เรียกปุ๊บมาเลยมาเลย
อ้าว บอสมาเรียกบอสมาอ้าว
บอสมาตังบอสบอส ปิดประตูปิดประตู บอสได้เยอะกว่าเพื่อนเร็ว
บีบบีบ
อ้าว อ้าวใครจะมา
ปังปัง
กำลังเรียนด้วยกำลังเรียน
อ้าวเห็นนี่
ขยับไว้
เอาเต้นด้วยเต้นด้วยเออ
เอาเต้นด้วยเต้นด้วยเต้น เบิ้งมันความขยับความมันเก่งขนาดด้วย
เยพาไม่มาเอาติ๊บ
มันหิว
แล้วมันกิน
แต่มันกินแล้วกิน มันมักกินไก่ บ่ได้ซื้อไก่มาไว้
อ้าวใครจะเอาเค้กตัวไหน
อันไหนอ่ะที่บอกเอาตัวไหนเอาตัวนี้กับแม่มา
ใครจะเอาเค้กตัวไหนจ๊
แม่ไม่อยากตัวนี้
อ๋ออันไหนนะ
ะ
ไม่เอาไหนลูกเอาไหนคะ
แกะยังไงล่ะคะ
จะเอาตัวนี้
นี่ชอบอะไรไม่
ไม่
เออค่ะเอาไปให้ตาออดกินกับกาแฟ อ๋อ
ตามโยนตามโยน
โอ้มันคือติดมาดีแฮะ
ห้องอีปังอยู่แต่ละ
กาแฟนี่แหละ
ฮะ
ไหนน้องเนยได้อะไร น้องเนยเอาตัวนี้ เปาเปาได้ตัวไหน เปาเปาได้ตัวนี้ ระวังมันหล่น ระวังมันหล่น
แบบนั้นสิ
พี่เปาหล่นแล้ว
เอาความไว้ เอาความไว้อย่างนี้
ชีสเค้ก
ไป เอาไปใส่ถ้วยกับพ่อ
ใส่ถ้วยแล้วก็เอา
อ้าว น้องปังจะเอาอันไหนลูก น้องปังจะเอาอันไหน
สองอันนั้น อยากกินเค้กหลายกับกิน
ยายเล็กอยากกินกับหลานไหมนั่น
ไม่เอา ไม่เอา เยอะแล้ว กินกับแม่
อ้าว เอาไป
อุ๊ย อะไรคะ
อ้าว ถ้าอวยพรถูกใจ
เอาอวยพรถูกใจ ก็มีด้วยนะคะ แบบนี้
เพราะว่าอวยพรถูกใจไง
เอา
ใช่ไหมคะ
ใช่
ได้เท่าไหร่อ่ะ
ไม่ได้นะคะ
ต้องไปดู
ปีหน้านี้ต้องไปดูเอาเองนะคะ ใครจะเลียนแบบก็ได้นะคะ
ถูกใจยังไง
ไม่มีลำดับ 1 2 3 เหรอคะ
ไม่มี มีรางวัลถูกใจอยู่รางวัลเดียว